จงดูแล คนที่คุณรัก ในวินาทีที่เขายังอยู่ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเวลาจะพรากเขาไปตอนไหน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นๆ ฝนตกที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ สวยกระหน่ำเลยครับ กระหน่ำแรงๆเลยครับ200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ200 บาททุกองค์ครับ เช่า2องค์300 บาทครับ จัดไปครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อแก้วครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรครับ หลังยันครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ลมดำครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยหลังยันครับ น่าจะเป็นเหรียญน้ำเต้าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่5ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หลังยันครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ หลังยัน5ครับ พระครูกรุณาวิหารี วัดกิ่งแก้วครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดบ้านนาหัวช้างสกลนครครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ 2507 ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับเนื้อทองแดงครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังบางขุนเทียนครับกรุงเทพมหานครครับ สวยๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานตอกโค้ดรูประฆังครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จ ฐานคู่ครับ ฐานคู่ หูบายสีครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ จัดให้พี่ๆน้องเลยครับ200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่11ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่12ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ด05ครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่15ครับ น่าจะเป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ วัดโสธรวรารามครับ 8 ริ้วครับฉะเชิงเทราครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายครับหลังเจดีย์ครับ วัดจันดีครับพ.ศ. 2505ครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ รายการที่17ครับเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่18ครับเป็นสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆค่ำๆมันๆเลยครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวครับ หลังยันครับวัดหงมน2513ครับ เหรียญเก่าๆครับน่ารักน่าบูชาครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จหูบายสีครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ สวยสุดใจเลยครับไม่ไกลเกินฝันครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับรายการที่22ครับ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ ราคาหลักล้านครับขายแค่หลักร้อยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ ขี้ตาครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ โดนใจเลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ200 บาท ก็เช่าได้ครับ รายการที่ 25 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีครับ 2519 ครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับนครราชสีมาครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังครับ สวยๆเลยครับดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระกิ่งนาคปกครับร5ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะครับออกสำริดเลยครับ สวยๆเลยครับมีหนึ่งเดียวครับ200 บาทครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระนาคปกเนื้อชินหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 29 ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ อุดกิ่งด้วยครับ กิ่งดังเพาะดังกังวานเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆครับ รายการที่31ครับ เป็นพญาครุฑปั๊มหลังร5ครับ เนื้อเปียกทองคำครับพญาครุฑมหาอำนาจครับ มีบุญมีวาสนาครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่33ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับแลบลิ้นด้วยครับ รายการที่34ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดบ้านนาหัวช้างสกลนครครับ ปี2507ครับ งานสร้างโบสถ์น้ำครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ไม่รักไม่ว่าครับแต่อย่าสงสารครับ200 บาทก็เช่าบูชาได้ครับ รายการที่36ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ไม่ทราบที่ครับ ไม่ทราบที่ทราบวัดครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่37ครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ น่าจะเป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ลงรักแห้งๆเก่าๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จครับ เก่าๆเลยครับมีคราบกุด้วยครับ คราบลาลักครับ คราบกุติดปับปลายครับปะปลาย สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ200 บาทหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่39ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับสภาพใช้ครับ สวยๆคมๆนะครับสวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ200 บาทครับ ก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆพุนๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างช้านานครับ รายการที่41ครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับใต้ฐานตอก70ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ กระหน่ำอย่างแรงยามเย็นๆครับ รายการที่43ครับเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วครับ สวยๆเลยครับเนื้อมันๆออกเนื้อมันปูเลยครับ สะเดอจุนครับ สวยน่ารักน่าบูชาครับ200 บาทครับ ก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่44ครับเป็นพระกิ่งเพชรกับครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ กระไหลทองครับ รายการที่45ครับ เป็นพระพุทธ พระธรรมรังสีครับ หลังยันกระบองไขว้ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการที่46ครับเป็นปิดตาหลังแบบครับ ปิดตาหลังแบบลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่47ครับเป็นปิดตาไม้แกะครับด้านหลังจานยันครับ ไม้แกะเก่าๆเลยครับ ไม่ทราบที่ครับ ปิดตามหาอุดครับฟันแทงไม่เข้าครับ แทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับหนังเหนียวครับ มีดไม่คมครับฟันไม่เข้าครับ รายการที่48ครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ เก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับมีเม็ดมวลสารเลยครับบดไม่ละเอียดครับ มวลสารวัดระฆังบางขุนพรหมครับเกศชัยโยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่49ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ บูชาองค์ละ200บาทครับ บูชา2องค์300บาทครับจัดไปครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับยาวๆไปเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับสวยๆงามๆครับ งามแต้ๆครับ มาดูรายการที่1ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปหล่อโบราณครับ เก่าๆมัวๆเลยครับ มองแทบไม่เห็นรูปเลยครับ มองแทบไม่เห็นรูปเหรียญเลยครับ เก่าๆครับ สวยงามปะล่ำปะเหลือครับ สวยคักๆครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่3ครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าครับเนื้อทองแดงเถื่อนครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 4ครับเป็นปิดตาครับ หลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 5ครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ หลังภาษาจีนครับ น่าจะเป็นพระจีนครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่ 6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ หลังยันครับ หลวงพ่อเงินปี 2500 ครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือแจกเหลือให้ทานครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้เก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อล่ำแฮนซัมเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ จังหวัดอยุธยาครับ รายการที่12ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ รายการที่13ครับเป็นปิดตาหลังแบบครับสวยๆเลยครับองค์นี้ครับ สวยเก่าได้ใจเลยครับ ปิดตาหูกระต่ายสะดือจุ่นครับ สวยงามครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับ ฟองเต้าหู้ครับสวยๆเก่าๆเลยครับน่าจะออกจากกุครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จ ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆเลยครับ ได้อายุครับได้กาลเวลาเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับ พระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับสวยๆเลยครับเนื้อเปียกทองคำครับ ใต้ฐานอุดกิ่งต่อโค้ดวังหน้าครับ เก่าๆเลยครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับพุทธศิลป์ น่าฮักน่าบูชาเลยครับ รายการที่18ครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อชินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับออกสนิมเขียวเลยครับเก่าๆเลยครับ พระผงสุพรรณเนื้อชินครับ รายการที่19ครับ เป็นหล่อโบราณครับ หลวงพ่อทองสุขวัด หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองครับ สวยๆเลยครับ เนื้อแร่หรือเปล่าครับ เนื้อแร่บางไผ่หรือเปล่าครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ เป็นพระสมเด็จโตเนื้อสามกษัตริย์ครับ หลังคาถาชินบัญชรครับ คาถาครอบจักรวาลครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าๆเลยครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ กรอบเงินราหูอมจันทร์ครับ เมตตามหาอำนาจครับ มีบุญบารมีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ หวานน้อยครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ